ว่ายังไง งงไหม รู้จักพระเครื่องไหมคะ ไม่รู้จัก เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง พระเครื่องก็คือพระแบบนี้ลูก พระที่เราห้อยคอลูก เขาเรียกว่าพระเครื่องนะคะ พระแบบนี้ที่เราห้อยคอเนี่ย ที่น้องๆมีบางคนมีใครใส่สร้อยห้อยพระไหมพระเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพระเครื่อง ทำไมถึงต้องเป็นกรุพระเครื่อง คำว่ากรุพระเครื่องในที่นี้ก็หมายถึงห้อง
บิม
ห้องใหญ่ ๆ ที่เขาเอาไว้ใส่พระองค์เล็ก
เออ
ๆ แบบนี้เต็มเลย มันอยู่ข้างในเจดีย์นู้นตรงกลาง
สยายสยาย สยาย สยาย
ตรงกลางเจดีย์นั้นจะมีพระแบบนี้เต็มไปหมดเลย
สยาย สยายสยาย
แล้วที่กำแพงเพชรมีเจดีย์แบบนี้เยอะไหมคะ เยอะ เฉพาะในนี้ก็ 40 ที่แล้วใช่ไหมลูกนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของกรุพระเครื่องก็คือมีพระเยอะนะคะ เมืองคนแกร่งคืออะไร
อ่ะบิม
เมืองคนแกร่งก็คือ
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลง YouTube นะไอที่สยายเมื่อกี้นะ
เคยดูพระนเรศวรไหม แล้วทหารแข็งแกร่งไหม
และไอที่สยายเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ลง YouTube ไปดูนะ
แข็งแกร่งใช่ที่กำแพงเพชรบ้านเราเนี่ย ทหารเยอะมาก เพื่อเอาไว้สู้กับใคร
อ่ะพี่ไฟ
พม่าเก่งมากเพื่อไปสู้กับพม่านะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของเมืองคนแกร่ง
ห่วงกล้อง
แล้วศิลาแรงใหญ่ล่ะ นี่ไง <laughs> เก่งมาก ศิลาแรงใหญ่ก็คือศิลาแรงในพื้นที่ตรงนี้ลูก มีแต่ศิลาแรงแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยมีคำว่าศิลาแรงใหญ่
ดอลลี่กล้อง
แต่ว่าเสาศิลาแรงต้นใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่วัดพระนอน เป็นเสาแบบนั้นสูงๆแต่เป็นต้นใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าต้นไม้นี่อีกอะนะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของศิลาแรงใหญ่